ตอนนี้หลังจากที่เราเทตอม่อเสาตั้งเสาเสร็จแล้ว แถวสุดท้ายก็จะเป็นการมัดคาน ตอนนี้ก็เริ่มมัดคานแล้ว เดี๋ยวมัดคานเสร็จเราก็จะได้ทำแบบเทคานการต่อไป ปีนี้งบประมาณก็น้อย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แต่อย่างน้อยได้ขึ้นรูปขึ้นคานไว้ แล้วก็ได้เอาดินเข้า เพื่อที่จะได้เป็นขวัญกำลังใจของญาติโยมที่ได้มาร่วมกันอนุโมทนาบุญ ในการสร้าง ร่วมกันสร้าง ร่วมกันเสริม ร่วมกันเติม ร่วมกันแต่ง ร่วมกันก่อ ถือว่าต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะผ้าป่าทุกคน และศิษยานุศิษย์ในสายหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ และก็ศิษยานุศิษย์ในสายพระอาจารย์องค์ดำ สุสานทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ที่ได้มาอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์คลองเมืองของเราแห่งนี้ ได้มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างศาลา หลังจากที่ศาลาหลังเก่าที่เคยได้ถ่ายเห็นว่ามีอาการผุการพัง ปีนี้ก็ได้มาเริ่มต้นใหม่ ทำใหม่ เพราะว่าเราต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อไป เพื่อที่จะได้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน ให้ชนรุ่นลูกรุ่นหลานได้มาพักพิง ได้มาอาศัยต่อไป ตอนนี้ก็กำลังตั้งเสาอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ต้น เสาทั้งหมดมี 21 ต้น ต้องอนุโมทนาบุญกับญาติโยม หลังจากที่ทอดผ้าป่าสามัคคีไปเมื่อวันที่ 24 25 ที่ผ่านมา หลังจากหักค่าใช้จ่ายปัจจัยส่วนหนึ่งก็ได้นำมาซื้อปูน ซื้อเหล็ก ซื้ออิฐหินปูนทราย พร้อมกับช่วยจ่ายค่าแรงช่างที่มาช่วยงาน ถือว่าอนุโมทนาบุญ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ นี่ก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ ให้ทุกคนได้เห็นความคืบหน้าของศาลา ศูนย์ปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์คลองเมือง สาขาวัดหนองหัวแรด ตำบลหนองหัวแรด อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ถือว่าเป็นการเก็บภาพศาลาช่วงการก่อสร้าง เพราะว่าภาพนี้จะได้ตรึงตราตรึงใจกับศิษยานุศิษย์ผู้ที่ได้มีโอกาสร่วมบุญด้วยกัน ก็ต้องขออนุโมทนา หรือใครอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญก็แจ้งมาทางข้อความได้เลย ติดต่อทางเฟซบุ๊กพระอาจารย์ได้เลย จะได้มีโอกาสร่วมบุญด้วยกัน บุญเล็กบุญน้อย ทำบุญคนละวันละนิดวันละหน่อย ช่วยกันเสริม ช่วยกันสร้าง ช่วยกันเติม ช่วยกันแต่ง อย่าประมาทในการสั่งสมบุญกันนะ มีโอกาสแล้วอย่าลืมอย่าประมาท เรามีโอกาสเรามาช่วยกันสร้าง เพราะว่าเราสร้างปฏิสังขรณ์ไว้ อันนี้มีช่างมาสองคน นอกนั้นก็จะเป็นพระคุณเจ้าในอาวาสช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อย เพราะว่าปัจจัยเราหักค่าใช้จ่ายก็เหลือพอประมาณ ก็พอได้ซื้อเหล็ก พอได้จ่ายค่าช่าง และก็ได้ซื้ออิฐหินปูนทราย เพื่อที่จะมาเทศาลาของเรา ตอนนี้หลังจากที่เราได้สร้างศาลาตรงที่เก่า ตรงนี้เราจะมีพื้นที่ใช้สอยขึ้นกว้างประมาณ 2 งานได้ ประมาณ 2 งานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ก็ต้องอนุโมทนา ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้แล้ว ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรง ขอให้เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย รวยบุญรวยทาน รวยอานิสงส์ผลบุญต่างๆ ก็มีความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป สาธุ อนุโมทนาบุญจ้า แดดร้อนไม่เป็นอุปสรรค อย่างที่เราเทเสร็จ ตอม่อเทล่าสุด เก็บภาพนี้ให้เป็นที่ระลึก ให้ทุกคนที่ได้พบเห็นได้มีโอกาส ที่พระอาจารย์ได้สื่อสารประชาสัมพันธ์ไปทุกๆ วัน ทุกๆ สัปดาห์ ทุกๆ เดือน อันนี้หินทราย หินปูนเหลือไม่กี่ลูกแล้ว เหลือปูนไม่กี่ลูกแล้ว ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ หมดแล้วก็หมดปีนี้ งบประมาณเรามีประมาณนี้
ไม่ยอมนั่งร่มเราอะ
ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ กับทุกๆ คนที่ได้รับชมคลิปนี้